สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อมอีกแล้วนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องผิวไม่ว่าจะเจอมลพิษจากแดดจากควันทำให้หน้าของเราหมองคล้ำ อืม ผิวไม่เรียบเนียนนะคะ อ้อมมี
ตัวนี้เลยค่ะที่มาร์กหน้า Volle sella mask ค่ะ ช่วยทั้งในเรื่องฟื้นฟูผิวจากแดด ยกกระชับใบหน้านะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย กระชับรูขุมขน ปรับสีผิวให้เรียบเนียน ผิวกระจ่างใส ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากันดีกว่าค่ะ
วิธีมาร์กง่ายมากๆเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดใบหน้านะคะ แล้วก็นำแผ่นมาร์กหน้าออกจากซอง แล้วก็นำมามาร์กบนใบหน้าให้ทั่วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ดึงแผ่นมาร์กหน้าออกโดยไม่ต้องล้างออกค่ะ เพื่อให้เนื้อครีมซึมเข้าสู่ผิวค่ะ
จากผิวหน้าที่พังตอนนี้เป็นปังแล้วค่ะ พอได้มาเจอ Volle sella mask ตัวนี้นะคะ อ้อมติดใจมากเลยค่ะ หน้านุ่มชุ่มชื้นแล้วก็เด็กลงมากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ อ้อมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย